สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะครับที่ เราทำงานกันนะครับปิดยอดนะครับ วันนี้ทาง ยี่สิบสี่ ก็ส่งมอบเครื่องนะครับ ให้กับลูกค้า วันนี้ก็มารับกันเองเลยนะครับ ที่ตกค้างกันให้หมดนะครับ วันนี้โอ้โห ถือว่า ตอบรับดีมากนะครับวันนี้ก็วันนี้อีกเจ็ดเครื่องนะครับที่มารับที่สำนักงานนะครับ ก็มีการ คิว ซี เจ็ดแปดเครื่องนะครับ รู้สึกแปดเครื่องนะครับ ก็ น้องๆนะครับ ก็มาช่วยกันขนแล้วก็เพื่อที่จะไปลงมีมีที่ลงหมดแล้วนะครับ ตอนนี้มีที่ลงหมดแล้วนะครับ ก็ลงนะครับนะครับ ก็วันนี้เป็นบรรยากาศที่ น้องๆกำลังช่วยกันนะครับ นี่ก็ เตรียมขึ้นรถเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่านะครับ ก็สุดยอดนะครับ ในส่วนของ ตู้กาแฟเรานะครับ ในยามวิกฤตโควิด สิบเก้า กาแฟก็ยังเป็นปัจจัยที่สำคัญแล้วก็คนก็ยัง ดื่มกันเป็นประจำนะครับ ทุกวันเลยนะครับ วันนี้ขายดีเหมือนเดิมนะครับ นะครับ นี่คือเป็นบรรยากาศที่กำลังขนขึ้นรถกันนะครับ สุดยอดครับพี่น้อง สวัสดีครับ